กาพย์เห่เรือ โดย เจ้าฟ้าธรรมธิเบศร ไชยเชษฐ์สุริยวงศ์ หรือเจ้าฟ้ากุ้ง หนึ่ง เห่ชมเรือกระบวน ปางเสด็จประเวศด้าว ชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพร้ว เพลิดพริ้งพายทอง พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่นครั่นครื้นฟอง เรือครุฑ ยุดนาคหิ้ว ลิ่วลอยมา พาผันพยอง พลพายกรายพายทอง ร้องโห่เฮ โอ้เฮมา สรมุก มุกสี่ด้าน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัทชัย ไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้ามาแดนดิน สุวรรณหงส์ ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังศิล เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริงยิ่งกว่าลม เสียงเศร้าเร้าระดม ห่มท้ายเย่นเดินคู่กัน คชสีห์ทีผาดเผ่น ดูดังเป็น เห็นขบขัน ราชสีห์ ที่ยืนยัน ขั้นสองคู่ ดูยิ่งยง เรือม้าหน้ามุ่งน้ำ แล่นเฉื่อยฉ่ำลำระหง เพียงม้าอาชาทรง องค์พระพายผายผันผยอง เรือสิงห์วิ่งเผ่นโผน โจรตามคลื่นฝืนฝ่าฟอง ดูยิ่งสิงห์ลำพอง เป็นแถวท่องล่องตามกัน นาคาหน้าดังเป็น ดูเขม้นเห็นขบขัน มังกรถอนพายพัน ทันแข่งหน้าวาสุกลี เลียงผาง่าเท้าโผน เพียงโจรไปในวารี นาวาหน้าอินทรี มีปีกเหมือนเลื่อนลอยพโยม ดนตรีมี่อึงอน ก้องกาหนพลแห่โหม โฮฮึกครึกครื้นโครม โสมนัสชื่นรื่นเริงพล กรีธาหมู่นาเวศ จากนคเรศโดยสาชน เหิมหืนชื่นกมล ยนมัจฉาสารพันมี สอง เฮชมปลา พิษพันปลาว่ายเคล้าคลึงกัน ถวิลสุดาดวงจันทร์แจ่มหน้า มัตสยาย่อมพัวพัน พิศวาส ควรฤพรากน้องข้า ชวดเคล้าคลึงชม พิษพันปลาว่ายเคล้า คิดถึงเจ้าเศร้าอารมณ์ มัตสยายังรู้ชม สาสมใจไม่พามา นวลจันทร์เป็นนวลจริง เจ้างามพริ้งยิ่งนวลปลา คางเบือนเบือนหน้ามา ไม่งามเท่าเจ้าเบือนชาย เพียรทองงามดั่งทอง ไม่เหมือนน้องห่มตาดพราย กระแห แหห่างชาย ดังสายสวาทคลาดจากสม แก้มช้ำช้ำใครต้อง อันแก้มน้องช้ำเพราะชม ปลาทุกข์ ทุกอกตรม เหมือนทุกข์พี่ที่จากนาง น้ำเงินคือเงินยวง ขาวพรายช่วงสีสำอาง ไม่เทียบเปรียบโฉมนาง งามเรืองเรื่อเนื้อสองสี ปลากรายว่ายเคียงคู่ เคล้ากันอยู่ ดูงามดี แต่นางห่างเหินพี่ เห็นปลาเคล้า เศร้าใจจร หางไก่ว่ายแหวกว่าย หางไก่คล้ายไม่มีหงอน คิดอนง องเอวอ่อน ผมประบ่าอาเอี่ยมไร ปลาสร้อย ลอยล่องชน ว่ายเวียนวนปนกันไป เหมือนสร้อยทรงทรามวัย ไม่เห็นเจ้าเศร้าบอวาย เนื้ออ่อน อ่อนแต่ชื่อ เนื้อน้องรืออ่อนทั้งกาย ใครต้องข้องจิตชาย ไม่วายนึกตรึกตรึงทรวง ปลาเสือเหลือที่ตา เลื่อมแหลมกว่า ปลาทั้งปวง เหมือนตาสุดาดวง ดูแหลมล้ำ ขำเพราคม แมลงภู่ คู่เคียงว่าย เห็นคล้ายคล้ายน่าเชยชม คิดความยามเมื่อสม สนิทเคล้าเจ้าเอวบาง หวีเกศเพศชื่อปลา คิดสุดาอาองค์นาง หวีเกล้าเจ้าสะสาง เส้นเกศสลวยรวยกลิ่นหอม ชแวงแฝงฝังแนบ ชวาดแอบแปบปนปลอม เหมือนพี่แอบแนบถนอม จอมสวาทนาฏบังออน พิศดูหมู่มัจฉา ว่ายแหวกมา ในสาคร คะนึงนุชสุดสายสมร มาด้วยพี่จะดีใจ สาม เห่ชมไม้ เรือชายชมมิ่งไม้ มีพัน ริมท่าสาครคัน กลิ่นเกลี้ยง เพล็ดดอกออกแกมกัน ชูช่อ หอมหื่นรื่นรสเพียง กลิ่นเนื้อนวลนาง เรือชายชมมิ่งไม้ ริมท่าไสว หลากหลายพัน เพล็ดดอกออกแกมกัน ส่งกลิ่นเกลี้ยงเพียงกลิ่นสมร ชมดวงพวงนางแย้ม บานสะแล่ม แย้มเกสร คิดความยามบังอร แย้มโอดยิ้มพริ้มพรายงาม จำปาหนาแน่นเนือง คลี่กลีบเหลืองเรืองอร่าม คิดคะนึงถึงนงราม ผิวเหลืองกว่า จำปาทอง ประยง ทรงพวงห้อย ระย้าย้อยห้อยพวงกรอง เหมือนอุบะ นวลละออง เจ้าแขวนไว้ให้เรียมชม พุดจีบกลีบสะแล่ม พิกุลแกมแซมสุกรม หอมชวยรวยตามลม เหมือนกลิ่นน้องต้องติดใจ สาวหยุดพุทธชาติ บานเกลื่อนกลาดดาดดาไป นึกน้องกรองมาลัย วางให้พี่ ข้างที่นอน พิกุลบุญนาคบาน กลิ่นหอมหวานซ่านขจร แม้นุช สุดสายสมร เห็นจะวอนอ้อนพี่ชาย เต็งแต้วแก้วกาหลง บานบุษบงส่งกลิ่นอาย หอมอยู่ไม่รู้หาย คล้ายกลิ่นผ้าเจ้าตราตรู มะลิวัลย์พันจิกจวง ดอกเป็นพวงร่วงเรนู หอมมาน่าเอ็นดู ชูชื่นจิตคิดวนิดา ลำดวนหวนหอมตลบ กลิ่นอายอบศพนาสา นึกถวิล กลิ่นบุหงา รำไปเจ้าเศร้าถึงนาง รวยรินกลิ่นรำเพย คิดพี่เคยเชยกลิ่นปราง นั่งแนบ แอบเอวบาง ห่อนแหห่าง ว่างเว้นวัน ชมดวงพวงมาลี สีเสาวภาคหลากหลายพัน วนิดามาด้วยกัน จะอ้อนพี่ชี้ชมเชย สี่ เฮชมนก รอนรอนสุริยะโอ อัสดง เรื่อยเรื่อยลับเมนลง ค่ำแล้ว รอนรอนจิตจำนง นุชพี่เพียงแม่ เรื่อยเรื่อยเรียมคอยแก้ว คลับคล้ายเรียมเหลียว เรื่อยเรื่อยมารอนรอน ทิพากรจะตกต่ำ สนธยาจะใกล้ค่ำ คำหนึ่งหน้าเจ้าตราตรู เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียง นกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่ เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดาย เห็นฝูงยูงรำฟ้อน คิดบังออนร่อนรำกลาย สร้อยทองย่องเยื้องชาย เหมือนสายสวาทนาดหน่วยจร สาลิกามาตามคู่ ชมกันอยู่สู่สมสมร แต่พี่หนีอาวรณ์ ห่อนเห็นเจ้าเศร้าใจครวญ นางนวลนวลน่ารัก ไม่นวลพักเหมือนทรามสงวน แก้วพี่นี้สุดนวล ดังนางฟ้าหน้าใยยอง นกแก้วแจ้วแจ่มเสียง จับไม้เรียงเคียงคู่สอง เหมือนพี่นี้ประคอง รับขวัญน้องต้องมือเรา ไก่ฟ้ามาตัวเดียว เดินท่องเที่ยวเลี้ยวเหลี่ยมเขา เหมือนพรากจากนงเยาว์ เปล่าใจเปลี่ยวเหลียวหานาง แขกเต้าเคล้าคู่เคียง เรียงจับไม้ไซปีกหาง เรียมคะนึงถึงเอวบาง เคยแนบข้างร้างแรมนาน ดุเหว่าเจ้าจับร้อง สนั่นก้องสองเสียงหวาน ไพเราะเพราะกังวาน ปานเสียงน้องร้องสั่งชาย โนรีศรีปานชาติ เหมือนช่างฉลาดวาดแต้มลาย ไม่เท่าเจ้าโฉมฉาย ห่มตาดพรายกรายกรมา สัตวาน่าเอ็นดู คอยหาคู่อยู่เอกา เหมือนพี่ที่จากมา ครวญหาเจ้าเศร้าเสียใจ ปักษีมีหลายพัน บ้างชมกัน ขันเพรียกไพร ยิ่งฟังวังเวงใจ ล้วนหลายหลากมากภาษา